กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเมื่อนี้ผมบ้าวโจโจ้นะครับสายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะพี่น้องกสิพาพี่น้องครับ ผมมาหากินผลไม้ป่านะครับเนาะนี่ครับ มากับไอ้ชายพี่น้องครับผมไอ้ก็อยู่ข้างล่างพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ผมก็อยู่ข้างบนนะครับเนาะก็มาแซ่บๆลงกันครับพี่น้องบักค้อพี่น้องครับผม ผลไม้ป่าเบิ่งนวลครับผมปี๊ดอื้อหือในการพี่น้องครับผม หวานแซ่บพี่น้องครับผม <laughs> หวานแซ่บด้วยครับ <laughs> ต้นนี้นะครับ เป็นบักค้อแซ่บพี่น้องครับผมมันแซ่บๆตรงกันครับพี่น้องครับผมอือหือหน่วยบักใหญ่เลยครับพอดีพี่น้องครับผม หวานอมเปรี้ยวนะครับ มากดกบ่ดกก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องอืมครับผมเพิ่งจะลงมาถุงคว่ำพี่น้องครับผม โยนถุงลงเมื่อกี้นะ อืม ยัง <laughs> พาไอ้ทรายมาเอา ผลไม้ป่า พี่น้องมาเนี่ยอยากมาว่าท่านอยากหลาย
อยากหลายอยากหลาย
หนุ่มสุพรรณ อยากกินบักค้อ เป็นไปได้ยังไงครับพี่น้อง ไทยสุพรรณกินบักค้ออยู่บ่ไทยสุพรรณนะ
กินกากินกา
กินกะ <laughs> อ้าวมันมานครับผม ครับผมสำหรับผลงานเมื่อนี้กะ นี่ครับผม
เอาเอา
สองถุงหมดไง โอ้
งานรวม
ผลงานโดยรวม ถุงไผ่ก็ไม่น้อยนะครับ <coughs> ถุงไผ่บ่แม่นน้อยๆพี่น้อง โดยรวมครับผม ครับผม สำหรับเมื่อนี้ผมกับไอ้ทรายนะครับเนาะกับ เซียนป๊อปครับผม <laughs> คุณแผนเมืองสุพรรณ <laughs> ยังไงยังไงกายสีขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้นะครับเนาะขอบคุณและสวัสดีครับ